สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีกระบะครอบครัวนะครับที่เป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับราคาไม่เคยตกนะครับใครสนใจรถครอบครัวต้องบอกว่าครอบครัวจริงๆคันนี้นั่งได้มากกว่า Fortuner นั่งได้มากกว่า Pajero นะครับเป็นตัว Toyota Revo Prerunner นะครับปี 2018 นะครับคันนี้นะครับรถยังไม่ได้ล้างนะขอบอกก่อนว่ารถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับดูครับใครสนใจที่รถ4ประตูเกียร์ออโต้ติดแคดดี้บอยคันนี้ผมให้ราคาพิเศษจริงๆนะครับรับรองว่าถูกกว่าในท้องตลาดแน่นอนนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวแจ้งก่อนเป็นรถมือเดียวนะครับใครได้ไปเป็นมือที่2แท้ๆเลขไมล์เพียง 100,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาดูโฉมคันนี้ครับตัวหน้าไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED นะครับส่วนกระจังหน้านะครับเป็นคิ้วสี piano black หรือ gloss black ปัดเงาแบบนี้เลยกระจังหน้าโครเมียมหรือตัวเขาเรียกว่าไอ้หน้าหล่อนั่นเองครับสำหรับคันนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถครอบครัวนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานขอบ 17 นะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone สวยๆเลยยางปี 2021 นะครับสวยๆนะครับคันนี้นะครับมาชุดแต่งกับบันไดข้างใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้พิเศษเลยนะครับมีกระจกมองมุมด้วยนะครับถ้าใครไม่ชอบเดี๋ยวแกะออกได้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับครอบด้วยโครเมียมสวยๆมือเปิดจับโครเมียมนะครับคิ้วกันศาสตร์เดี๋ยวผมติดเพิ่มให้ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวติดเพิ่มให้ภายในเป็นสีเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับด้านแผงประตูนะครับเป็นสี piano black สวยงามมากนะครับนี่ เหมาะมากสำหรับครอบครัวนะครับกว้างขวางนั่งสบายมากๆสำหรับคันนี้นะครับนี่ฮะนั่งสบายจริงๆสำหรับคันนี้นะครับภายในกว้างขวางโออาทีเดียวพูดถึงรีโวให้ความใส่ใจในด้านภายในมากๆนะครับใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อได้เลย นะครับมาดูไฮไลท์คันนี้ครับคันนี้นะครับผมติดเจ้าของเก่านะติดแคดดี้บอยมาด้วยนะครับเป็นกระจกเปิดได้นะตัวแคดดี้บอยนะครับโลโก้ Prerunner เดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับคันนี้เป็นตัว 2.4e นะเป็นตัว 2.4e นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย แต่ไม่มีเบาะนะไม่มีเบาะนะครับไม่มีเบาะไม่มีเบาะ นะครับ ไม่มีเบาะไม่มีแอร์นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเดี๋ยวผมถอดออกได้นะสำหรับตัวแคดดี้บอยนะครับคันนี้รถเดิมๆนะป้ายแดงอยู่ 800,000 กว่าวันนี้ผมขายแค่ 598,000 บาทถูกไหมครับถ้าถูกติดตามให้จบคลิปครับ สำหรับตัว Hilux Revo คันนี้นะครับ Prerunner คันนี้นะครับก็สภาพเดิมๆนะต้องบอกว่าเป็นรถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีรถพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 100,000นะครับ 1,246 กิโลเท่านั้นนะครับในด้านพวงมาลัยนะครับเป็นพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็น PU นะครับแล้วก็เย็บได้ งาน handmade เลยนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ที่คนขับนะครับในด้านเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับมาพร้อมกับโหมดขับขี่ Eco Mode กับ Power Mode นะครับสวยงามทีเดียวตามสไตล์ของ Revo อยู่แล้วนะครับในด้านของคอนโซลหน้านะครับติด Millennium สีโครเมียมให้ด้วยนะครับเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความสวยหรูนะครับสำหรับรถภายในครอบครัวคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในด้านของห้องเครื่องคันนี้ก่อนว่าห้องเครื่องคันนี้เจ้าของเก่าใช้เป็นไงบ้าง ก็ตามมาตรฐานของ Revo อยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับ จับคู่กับตัว VN Turbo นะครับขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้ 6 speed นะครับมานี้เรามาดูประวัติรถกันดีกว่านะครับดูฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดรอยแกะนะเป็นรถเดิมที่ไม่ผ่านอุบัติเหตุแน่นอนนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อนะครับคานหน้าเดิมๆไม่มีรอยเฉี่ยวชนทั้งสิ้นไม่มีการอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะครับกระเดื่องเดิม เดิมๆเลยรถคันนี้สวยงามทีเดียวนะต้องบอกว่าน่าใช้สำหรับตัว Revo Prerunner คันนี้ตัว 18 ตรงรุ่นเลยนะครับไม่มีลากจดนะครับราคาป้ายแดง 800,000 กว่าวันนี้ขายที่ 598,000 บาทถือว่าถูกมากๆแล้วครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าภาษีค่าพรบไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับมีแถมค่างวดให้อีก 1 งวดขับฟรี1ขับฟรี 90 วันนะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0619745333 นะครับลูกค้าต่างจังหวัดสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับกลัวว่าจะจัดไม่ได้จัดได้ครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทย 77 จังหวัดไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดในประเทศไทยแห่งนี้นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านครับวันนี้ขอจบการรีวิวครับเจ้า Toyota Prerunner นะครับ 2.4e ปี 2018 ราคาต้องบอกว่าถูกที่สุดในตลาดไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดติดตามในช่องทางของผมด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ